เมื่อสมัยโบราณ สมัยสุโขทัย สุโขวิเวโก สมัยพระร่วงเจ้า สมัยพระเจ้าคุรามคำแหง <coughs> ชอบละเอียดอ่อน ชอบอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็หนุ่มสาวสมัยนี้ เขาชอบพูดความจริงซึ่งกันและกัน เขาจะใส่แหวน นิ้วนางเสมอ คนที่ เป็นหนุ่มเป็นสาวชอบใส่นิ้วนาง นางแปลว่านางสาว เป็นขุนเป็นนางเป็นหญิงเป็นนาง นางเนี่ยแปลว่าละเอียดอ่อน นางแปลว่าอ่อนน้อมเรียกว่านางสาว หน้าเขาขาวสวยทุกคน อ่อนน้อมถ่อมตนหน้าเลื่อมใสหน้าศรัทธา เจอที่วัดศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมแห่งชาติ ละเอียดอ่อน ทำอะไรอ่อนน้อมหมด